คุณจะทำอย่างไร ถ้าวันหนึ่งมีชายขอทานธรรมดาเดินเข้าโชว์รูมรถหรูพร้อมเงินสด สามสิบ ล้านในมือ แต่แทนที่เรื่องนี้จะจบลงด้วยความตะลึง มันกลับเปิดประตูสู่ความลับดำมืดที่ไม่มีใครคาดคิด เรื่องจริงหรือภาพลวง ความจริงหรือฝันร้ายที่ยังคงดำเนินอยู่ ติดตามจนจบแล้วคุณจะได้รู้ว่า บางความจริงไม่เคยถูกฝังตาย อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดเรื่องราวสุดลึกลับครั้งต่อไป ชายขอทานเดินช้าๆ เข้ามาในโชว์รูมรถหรู แสงไฟสว่างจ้าทำให้ร่างเขาดูยิ่งแตกต่างจากลูกค้าคนอื่นๆ ชุดเก่าๆที่เต็มไปด้วยฝุ่นและกลิ่นเหม็นอับทำให้พนักงานขายหลายคนหันมามองด้วยสายตาแปลกใจ บางคนกระซิบกระซาบบางคนหัวเราะเบาๆ ไม่มีใครเชื่อว่าเขาจะมีเหตุผลจริงๆที่เดินเข้ามาที่นี่ แต่สายตาของชายขอทานกลับสงบนิ่ง เหมือนรู้แน่ว่าเขากำลังจะทำสิ่งที่ทำให้ทุกคนตะลึง เขาเดินตรงไปยังรถสปอร์ตสีดำเงาวับ มือสั่นเล็กน้อยเมื่อเอื้อมไปแตะที่กระจก พนักงานขายรีบวิ่งเข้ามา เสียงทักทายเต็มไปด้วยความไม่เชื่อใจ คุณสนใจจะลองดูรถคันนี้หรือครับ ชายขอทานหันมาช้าๆ ริมฝีปากแห้งแตกคลี่ยิ้ม ใช่คันนี้แหละ จากนั้นเขาล้วงมือเข้าไปในถุงผ้าที่ขาดรุ่งริ่ง เสียงกระทบกันของวัตถุโลหะดังแกรงแกรงทุกสายตาจับจ้อง และในวินาทีนั้นเขาก็ยกถุงขึ้นวางบนโต๊ะเคาน์เตอร์ แบงค์พันใหม่เอี่ยม ถูกเทออกมาเป็นกองสูงต่อหน้าทุกคน ห้องทั้งห้องเงียบสนิท มีเพียงเสียงหัวใจของพนักงานที่เต้นแรง สามสิบ ล้านบาทเงินสด น้ำเสียงชายขอทานชัดเจนและมั่นคง ไม่มีใครกล้าขยับ บางคนถึงกับหายใจไม่ทั่วท้อง พนักงานขายค้างไปชั่วขณะ ก่อนที่มือจะสั่นระริกพยายามนับเงิน ทุกคนในโชว์รูมเริ่มซุบซิบ บรรยากาศเต็มไปด้วยแรงกดดันที่มองไม่เห็น ชายขอทานยืนเงียบ แต่สายตาคมกริบกวาดมองไปทั่วเหมือนรู้ความลับบางอย่าง และทันใดนั้น ประตูโชว์รูมค่อยๆเปิดออก เสียงรองเท้าหนังหนักๆก้าวเข้ามาทำให้ทุกคนหันไปพร้อมกัน ในดวงตาของชายขอทานปรากฏแววเย็นชา ราวกับเขารอคอยใครบางคนอยู่แล้ว คุณอยากให้ผมเขียนต่อไปจนถึงจุดหักมุมใหญ่เลยไหมครับ หรือให้ค่อยๆสร้างบรรยากาศทีละชั้นไปเรื่อยๆ เพื่อให้เนื้อเรื่องยาวและน่าติดตามเหมือนซีรีส์ เสียงรองเท้าหนังที่กระทบพื้นดังชัดเจนในโชว์รูมที่เงียบงัน ทุกคนหันไปมองชายแปลกหน้าที่เพิ่งก้าวเข้ามา เขาแต่งตัวด้วยสูทสีเข้ม ใบหน้าคมกริบเต็มไปด้วยความเคร่งขรึม สายตาคมกริบเหมือนกรีดทะลุความลับของทุกคน บรรยากาศในห้องเหมือนถูกกดทับด้วยแรงที่มองไม่เห็น พนักงานขายหยุดนับเงินทันที มือเย็นเฉียบจนเหงื่อซึม ชายขอทานยังคงยืนนิ่ง ริมฝีปากค่อยๆยกขึ้นเป็นรอยยิ้มบางๆ ในที่สุดคุณก็มาจนได้ เสียงของเขาแหบพร่าแต่เต็มไปด้วยความมั่นใจ ชายในสูทก้าวเข้ามาใกล้ ดวงตาของเขาจ้องไปที่ถุงเงินกองโตบนเคาน์เตอร์ และจากนั้นก็หันมามองตรงไปยังชายขอทาน คุณคิดว่าการทำแบบนี้จะไม่มีใครตามเจอหรือไง เสียงกระซิบกระซาบในโชว์รูมดังขึ้นอีกครั้ง ลูกค้าและพนักงานทุกคนต่างหายใจติดขัด ชายขอทานหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะแห้งแล้งเหมือนมาจากที่ว่างเปล่า เงินพวกนี้ไม่ใช่ของใครง่ายๆ เขาพูดพลางยกนิ้วแตะกองแบงค์ เสียงกระดาษเสียดสีกันดังกรอบแกรบในความเงียบ พนักงานบางคนถอยหลังไป ความกลัวแผ่ซ่านไปทั่วทั้งโชว์รูม ชายในสูทขยับใกล้ขึ้น ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความเย็นชา เหมือนพร้อมจะเปิดโปงบางสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด ทันใดนั้นไฟในโชว์รูมกะพริบวูบ บรรยากาศหนักอึ้งราวกับลมหายใจของทุกคนถูกแขวนเอาไว้ ชายขอทานหันหน้ามาช้าๆ แล้วเอ่ยประโยคที่ทำให้ทุกคนถึงกับตัวแข็งทื่อ นี่คือเงินที่พวกคุณพยายามซ่อนเอาไว้ ไม่ใช่หรือ เสียงในโชว์รูมเงียบลงทันทีหลังประโยคของชายขอทาน ไม่มีใครกล้าขยับแม้แต่ปลายนิ้ว พนักงานขายที่ยืนใกล้ที่สุดหน้าซีดขาวเหมือนกระดาษ เหงื่อไหลซึมออกจากขมับจนหยดลงบนพื้นเงาวับ ชายในสูทก้าวเข้ามาอีกหนึ่งก้าว เสียงรองเท้าหนังดังสะท้อนรอบห้องเหมือนเสียงกลองประหาร คุณรู้ได้อย่างไร น้ำเสียงของเขาแข็งกระด้างแต่แฝงด้วยความหวาดหวั่น ชายขอทานยกยิ้มมุมปากสั่นเล็กน้อย ดวงตาเปล่งประกายวาวโรจน์ในแสงไฟที่กะพริบ เพราะข้าคือคนที่เคยถูกหลอกจากเงินก้อนนี้มาก่อน คำพูดนั้นทำให้พนักงานบางคนอ้าปากค้าง มีเสียงหอบหายใจดังขึ้นทั่วทั้งโชว์รูม ชายในสูทชะงัก มือข้างหนึ่งกำแน่นเหมือนพยายามควบคุมอารมณ์ เป็นไปไม่ได้ คุณหายไปแล้ว ไม่มีใครรอดจากคืนนั้น ทันใดนั้นลมเย็นวูบหนึ่งพัดผ่านทั้งที่ประตูปิดสนิท เอกสารบนโต๊ะปลิวกระจายเสียงดังกรอบแกรบก้องไปทั่ว ลูกค้าที่อยู่ด้านหลังเริ่มถอยหนี สายตาหวาดกลัวจ้องไปยังชายขอทานเหมือนเห็นสิ่งผิดธรรมชาติ แต่ชายขอทานกลับยืนนิ่ง น้ำเสียงต่ำลึกดังขึ้นอีกครั้ง ข้าไม่ได้รอดมาเพื่อตามซื้อรถ แต่เพื่อเปิดโปงความจริงที่พวกเจ้าเก็บซ่อนไว้ ทุกคำพูดเหมือนคมมีดกรีดลงบนหัวใจคนในโชว์รูม และก่อนที่ใครจะได้ถามต่อเสียง ปังดังสนั่นจากประตูด้านหลัง ทุกคนหันขวับไปมอง เงาดำของใครบางคนยืนอยู่ตรงนั้น คุณอยากให้ผมพาเรื่องไปทางความลับดำมืดขององค์กรผิดกฎหมายที่เชื่อมโยงกับเงินก้อนนี้ หรือจะให้พลิกไปทางลึกลับเหนือธรรมชาติที่ชายขอทานอาจไม่ใช่มนุษย์ธรรมดาดีครับ เงาดำค่อยๆก้าวออกมาจากความมืดด้านหลังโชว์รูม เสียงส้นรองเท้ากระทบพื้นดังชัดเจนทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยแรงกดดัน แสงไฟสลัวเผยให้เห็นชายสูงวัยผมขาวดุจหิมะ ดวงตาของเขาคมกริบเหมือนสามารถมองทะลุหัวใจทุกคนในห้อง พนักงานหลายคนหน้าถอดสีทันที บางคนถึงกับทรุดนั่งลงกับพื้น ชายในสูทหันไปมองเงาดำคนนั้นดวงตาเบิกกว้าง ท่านไม่นึกว่าจะมาเอง เสียงสั่นเครือเต็มไปด้วยความกลัวและเคารพปนกัน ชายขอทานหรี่ตามอง รอยยิ้มบนใบหน้าของเขาไม่หายไปแม้แต่น้อย ในที่สุดตัวจริงก็ออกมา ชายชราก้าวเข้ามาใกล้กองเงินสด สายตาของเขาเฉียบคมและเต็มไปด้วยความโกรธเกรี้ยวที่ซ่อนอยู่ เงินก้อนนี้ไม่มีใครควรได้เห็นอีก น้ำเสียงของเขาหนักแน่นดังก้องไปทั่วโชว์รูม ทันใดนั้นไฟในห้องก็ดับวูบทุกอย่างตกอยู่ในความมืดสนิท เสียงหอบหายใจดังขึ้นระคนกับเสียงก้าวเท้าที่วิ่งหนี บางคนกรีดร้องออกมา เพราะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วไฟก็ติดกลับมาอีกครั้ง ทว่ากองเงินสดมูลค่า สามสิบ ล้านได้หายไปจากเคาน์เตอร์แล้ว และสิ่งที่เหลืออยู่แทนคือเศษกระดาษเก่าๆฉีกขาด ปลิวเกลื่อนเต็มพื้น ชายขอทานยืนนิ่งตรงกลางห้อง ดวงตาของเขาส่องแสงประหลาดในความเงียบ เสียงหัวเราะต่ำๆดังขึ้นจากลำคอ พวกเจ้าคิดว่าซ่อนความจริงไว้ได้ตลอดไปหรือ พนักงานทุกคนยืนตัวแข็ง ไม่มีใครกล้าขยับแม้แต่นิ้วเดียว เศษกระดาษเก่าที่แทนที่กองเงินสดปลิวว่อน เสียงเสียดสีกับพื้นทำให้บรรยากาศหนาวเย็นยิ่งกว่าเดิม ชายชราผมขาวจ้องไปที่ชายขอทาน แววตาเต็มไปด้วยทั้งความโกรธและความหวาดกลัว เจ้ายังไม่ตายจริงๆ เสียงของเขาแผ่วเบาแต่ทุกคนได้ยินชัด ชายขอทานหัวเราะในลำคอ เสียงหัวเราะนั้นดังสะท้อนเหมือนมีหลายเสียงผสมกัน ข้าตายไปแล้ว แต่สิ่งที่กลับมาไม่ใช่ร่างกาย คำพูดนั้นทำให้ผู้คนในโชว์รูมขนลุกซู่ บางคนถึงกับยกมือขึ้นปิดปากเพื่อกลั้นเสียงร้อง ไฟบนเพดานกะพริบถี่ขึ้น แสงสลัวเผยให้เห็นเงาดำแปลกประหลาดพาดอยู่บนผนัง ทั้งที่ไม่มีใครยืนตรงนั้นเลย ชายในสูทถอยหลังไปหนึ่งก้าว มือที่เคยมั่นคงสั่นระริกอย่างควบคุมไม่ได้ นี่ไม่ใช่เรื่องของคนแล้ว เขาพึมพำกับตัวเองเหมือนยอมรับความจริงที่ไม่อยากเชื่อ ชายชราผมขาวขบกรามแน่น แล้วเอ่ยเสียงต่ำ เจ้ากลับมาเพื่อแก้แค้นใช่หรือไม่ ชายขอทานยก ยิ้มกว้างขึ้น ริมฝีปากแตกแต่ขยับช้าๆ ไม่ใช่แค่แก้แค้น แต่เพื่อพาพวกเจ้า กลับไปยังที่เดิมที่ควรอยู่ ทันใดนั้นอุณหภูมิในห้องลดต่ำลงอย่างฉับพลัน ลมหายใจของทุกคนกลายเป็นไอเย็นสีขาว และประตูโชว์รูมทุกบาน ล็อกเองโดยไม่มีใครแตะต้อง คุณอยากให้ผมเขียนต่อในแนวหลอนเข้มข้นจนกลายเป็นความสยอง หรือให้บรรยากาศยังคงเป็นลึกลับกดดันสร้างปริศนาไปเรื่อยๆดีครับ เสียงกึกกึก ดังมาจากประตูที่เพิ่งล็อกเอง เหมือนมีบางอย่างกำลังเคลื่อนอยู่ด้านนอก พนักงานบางคนเริ่มทุบกระจกโชว์รูมเพื่อหาทางหนี แต่กระจกหนาเหมือนเหล็กไม่มีแม้แต่รอยร้าว บรรยากาศหนาวและเยือกจนทุกคนเริ่มตัวสั่น แสงไฟสลัวกระพริบรัวราวกับจะดับลงทุกเมื่อ ชายขอทานยืนนิ่งตรงกลางโชว์รูม ดวงตาสีดำสนิทจับจ้องทุกคนเหมือนกำลังตัดสิน คืนนี้ไม่มีใครออกไปได้ เสียงของเขาดังก้องเหมือนพูดซ้อนด้วยหลายเสียง ลูกค้าที่เหลือไม่กี่คนร้องให้ออกมา บางคนทรุดลงกอดกันด้วยความสิ้นหวัง ชายชราผมขาวกัดฟันกรอด เจ้าต้องการอะไรกันแน่ ชายขอทานเงยหน้าขึ้นช้าชาแสงไฟสะท้อนให้เห็นรอยแผลเก่าเป็นเส้นยาวทั่วใบหน้า ต้องการให้พวกเจ้า สารภาพความจริงต่อหน้าทุกคนในที่นี้ ชายในสูทหน้าซีดเผือดทันที สายตาหลบเลี่ยงเหมือนปิดบังความลับบางอย่าง อย่าพูดอย่าเปิดเผยอะไรทั้งนั้น เขาตะโกนใส่ชายชราน้ำเสียงสั่นเครือ แต่ชายชรากลับหัวเราะเย็นเยียบ มันสายเกินไปแล้ว ความจริงต้องถูกเปิดเผย ทันใดนั้นพื้นห้องสั่นสะเทือนเล็กน้อย เศษกระดาษเก่าที่เกลื่อนอยู่บนพื้นเริ่มรวมตัวกันเป็นรูปร่างแปลกประหลาด เหมือนแขนมนุษย์ที่โผล่ขึ้นมาจากเงามืด เสียงกรีดร้องดังขึ้นพร้อมกันทั่วโชว์รูม และไฟก็ดับสนิท ไฟดับสนิททั้งโชว์รูม มีเพียงเสียงหอบหายใจที่ดังระงมกับเสียงกรีดร้องสั้นๆแทรกเป็นระยะ ทันใดนั้นไฟกระพริบติดขึ้นเพียงเสี้ยววินาที ทุกคนเห็นภาพสยอง แขนที่สร้างจากเศษกระดาษกำลังโอบรัดข้อเท้าของพนักงานสาวคนหนึ่ง เธอกรีดร้องสุดเสียง ร่างถูกลากไปตามพื้นอย่างรวดเร็ว เล็บขูดกับกระเบื้องจนเกิดเสียงเสียดหู ช่วยด้วย อย่า เสียงของเธอหายวับไปพร้อมกับร่างที่ถูกดึงเข้าไปในเงามืด และเมื่อไฟกระพริบอีกครั้ง ตรงนั้นไม่เหลืออะไรเลย ทุกคนแตกตื่นสุดขีด บางคนพยายามปีนขึ้นไปบนรถหรูเพื่อหาที่หลบ บางคนทุบประตูจนมือแตกเลือดไหล ชายชราผมขาวหันมามองชายขอทาน น้ำเสียงสั่นเครืออย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เจ้ากำลังเรียกบางสิ่งออกมาใช่หรือไม่ ชายขอทานยกยิ้ม ใบหน้าที่บิดเบี้ยวในแสงไฟกระพริบดูไม่ต่างจากหน้ากากปีศาจ ไม่ใช่ข้าที่เรียกมัน แต่เป็นพวกเจ้าเองที่สร้างมันขึ้นมา เสียงหัวเราะต่ำๆดังก้อง เศษกระดาษเริ่มไหลรวมกันมากขึ้น ก่อตัวเป็นรูปร่างคล้ายร่างมนุษย์ที่สูงเกือบแตะเพดาน ลูกค้าและพนักงานหลายคนกรีดร้อง บางคนทรุดลงกับพื้นเพราะขาไร้แรง ร่างกระดาษนั้นเงยหน้าขึ้นช้าๆ ไม่มีใบหน้ามีเพียงโพรงดำว่างเปล่า และจากโพรงนั้นมีเสียงกระซิบดังออกมา สารภาพหรือหายไป ชายในสูทหน้าซีดเผือดจนแทบไร้สีเลือด มือสั่นระริกเขาก้าวถอยหลังอย่างสิ้นหวัง คุณอยากให้ผมทำต่อในแบบสารภาพทีละคนจนเผยความลับใหญ่ หรือให้เป็นแนวคนถูกลากหายไปทีละคนจนเหลือผู้รอดเพียงไม่กี่คนครับ เสียงกระซิบจากร่างกระดาษดังสะท้อนทั่วโชว์รูม สารภาพหรือหายไป ความเงียบปกคลุมเพียงชั่วอึดใจ จากนั้นพนักงานชายวัยกลางคนก็ลุกพรวดขึ้น น้ำตาไหลพรากมือสั่นระริก ผมผมยอมสารภาพ เสียงของเขาสั่นเครือเหมือนขาดลมหายใจ ทุกสายตาหันมาจับจ้อง ชายคนนั้นทรุดลงคุกเข่ากับพื้น ก่อนจะเอ่ยคำสารภาพออกมาเสียงดัง ผมเคยร่วมกับพวกเขา ซ่อนเงินที่โกงลูกค้า เงินพวกนี้มันไม่สะอาดมันเป็นเลือดเนื้อของคนบริสุทธิ์ ทันใดนั้นร่างกระดาษที่สูงใหญ่ก็หยุดนิ่ง เสียงกระซิบเงียบไปชั่วขณะ แล้วเศษกระดาษจำนวนหนึ่งก็แยกออกลอยไปโอบร่างชายคนนั้น พนักงานคนอื่นๆกรีดร้อง แต่คราวนี้เขาไม่ได้ถูกลากหายไป กลับค่อยๆถูกยกขึ้นกลางอากาศ แสงสว่างสีขาวแผ่วๆปรากฏรอบตัวเขา ชายขอทานยิ้มมุมปาก ผู้ที่ยอมสารภาพจะไม่ถูกกลืนหายไป คำพูดนั้นทำให้ทุกคนตัวสั่น บรรยากาศในห้องเต็มไปด้วยแรงกดดันมหาศาล ชายในสูทกัดฟันกรอด เหงื่อไหลท่วมใบหน้าเขาหันไปมองชายชรา อย่าอย่าพูดอะไรออกไปเด็ดขาด แต่ชายชราผมขาวกลับจ้องมาที่เขา แววตาหนักแน่นและเอ่ยเสียงชัดเจน ความลับนี้มันคือบาปที่พวกเราสร้างขึ้นด้วยกัน ถึงเวลาแล้วที่ต้องชดใช้ ร่างกระดาษค่อยๆหันหน้าที่ว่างเปล่ามาทางชายในสูท เสียงกระซิบกลับมาดังขึ้นอีกครั้ง เจ้าจะสารภาพหรือหายไป ชายในสูทตัวสั่นจนแทบยืนไม่ไหว เขาก้าวถอยหลังแต่ประตูด้านหลังปิดตายแน่นหนา และทันใดนั้น แขนกระดาษจำนวนมากก็พุ่งเข้ามาพร้อมกัน โอบรัดร่างเขาจนดิ้นไม่หลุด เสียงกรีดร้องของชายในสูทดังสะท้อนทั่วโชว์รูม ก่อนที่ร่างของเขาจะถูกดึงหายวับเข้าไปในโพรงดำมืด ทิ้งไว้เพียงเสียงเงียบงัน และกลิ่นอับเย็นที่แผ่ซ่านทั่วห้อง ความเงียบกดทับโชว์รูมหลังเสียงกรีดร้องสุดท้ายหายไป ร่างของชายในสูทไม่เหลือแม้เงา มีเพียงเก้าอี้ที่ล้มลงกับพื้นและคราบน้ำตาที่หยดค้างอยู่ ทุกคนยืนตัวแข็งเหงื่อไหลเย็นเฉียบตามแผ่นหลัง บางคนเริ่มพร่ำภาวนาบางคนร้องไห้สะอึกสะอื้น ร่างกระดาษสูงใหญ่ก้าวช้าๆ ทุกการเคลื่อนไหวทำให้พื้นสั่นสะเทือน เสียงกระซิบแผ่วกลับมาดังในอากาศ ยังมีอีก ความจริงที่ถูกซ่อน ชายชราผมขาวหลับตาลงน้ำตาเอ่อคลอ ฉันปิดบังมาตลอดเพื่อปกป้องตัวเอง แต่ความผิดนี้ฉันก็มีส่วน ทุกคนหันมามองอย่างตื่นตระหนก ชายขอทานเสยยิ้มราวกับรอคำนี้มานาน พูดออกมา เสียงเขาดังก้องประสานกับเสียงกระดาษที่เสียดสีกัน ชายชราเริ่มเล่าเสียงสั่น เมื่อสิบปีก่อน เราโกงเงินจากโครงการใหญ่ เงินสกปรกเหล่านี้ถูกซ่อนแบ่งกันไปใช้ และทุกครั้งที่มีคนรู้ความจริง พวกเขาจะหายไปอย่างไร้ร่องรอย พนักงานบางคนร้องไห้โฮ บางคนเอามือปิดปากเพราะไม่อยากเชื่อว่าเรื่องนี้เป็นจริง ทันใดนั้นไฟกระพริบถี่ขึ้นอีกครั้ง ร่างกระดาษค่อยๆก้มลงใกล้ชายชรา เศษกระดาษเล็กๆ หลายพันชิ้นลอยวนรอบตัวเขา เจ้าพูดแล้วเจ้าจะถูกตัดสิน ชายชราทรุดลงคุกเข่า เสียงหัวเราะของชายขอทานดังก้องทั่วห้อง หนึ่งต่อหนึ่ง พวกเจ้าหนีไม่พ้น แล้วแขนกระดาษจำนวนมหาศาลก็โอบรัดชายชรา ร่างของเขาถูกยกสูงขึ้นกลางอากาศ แสงไฟแตกกระจายเสียงกระจกดังสนั่น เมื่อไฟติดกลับมาอีกครั้ง เก้าอี้ตัวหนึ่งล้มคว่ำแต่ชายชราได้หายไปแล้ว ทิ้งบรรยากาศหนัก อึ้งจนผู้ที่เหลือหายใจไม่ออก ชายขอทานยืนนิ่ง สายตาจ้องทุกคนที่ยังเหลืออยู่ ก่อนจะเอ่ยเสียงแผ่วเบา เหลืออีกไม่กี่คน ใครจะเป็นคนต่อไป คุณอยากให้ผมเขียนต่อไปในโทนผู้รอดชีวิตสุดท้ายที่ต้องเผชิญความจริงใหญ่ หรือให้เน้นการถูกกลืนหายไปทีละคนจนเหลือเพียงความว่างเปล่าครับ ความเงียบปกคลุมโชว์รูมราวกับเวลาหยุดนิ่ง ทุกสายตาหวาดกลัวจ้องไปที่ชายขอทานซึ่งยืนนิ่งราวกับเฝ้าพิพากษา ลูกค้าหญิงคนหนึ่งสะอื้นฮัก เธอพยายามยกมือขึ้นทั้งที่สั่นระริกฉันฉันไม่รู้เรื่องด้วยฉันแค่มาดูรถ ฉันไม่มีความลับ ทันใดนั้นร่างกระดาษขยับศีรษะว่างเปล่ามาทางเธอ เสียงกระซิบต่ำก้องรอบห้อง ทุกคนมีความลับ แขนกระดาษเส้นเล็ก นับไม่ถ้วนเลื้อยเข้าหา พันรอบข้อเท้าและข้อมือเธอแน่น เธอกรีดร้องสุดเสียงร่างถูกดึงลากไปกลางห้อง ดวงตาเบิกกว้างด้วยความสิ้นหวัง ไม่นะ ปล่อยฉัน ฉันไม่รู้อะไรเลย แสงไฟกระพริบเป็นจังหวะ ทุกครั้งที่แสงสว่างวาบร่างเธอก็ถูกยกสูงขึ้น เสียงเนื้อและกระดาษเสียดสีกันดังกรอบแกรบ ก่อนที่เธอจะถูกดึงหายเข้าไปในโพรงดำกลางร่างกระดาษ เหลือไว้เพียงเสียงสะท้อนของความเงียบ และกลิ่นอับชื้นที่คลุ้งไปทั่วโชว์รูม ผู้รอดชีวิตที่เหลือหน้าเผือด บางคนเริ่มสวดมนต์บางคนกุมศีรษะร้องไห้จนหมดเรี่ยวแรง ชายขอทานยกมือขึ้นช้าๆ เหมือนเป็นผู้ควบคุมพิธีกรรมโหดเหี้ยมนี้ น้ำเสียงของเขากังวานไปทั่วห้อง ความจริงทั้งหมดจะถูกเปิดเผย จนกว่าจะไม่เหลือผู้ใดโกหกอีก จากนั้นดวงตาสีดำสนิทของเขาก็หันไปที่ชายหนุ่มพนักงานอีกคน ผู้ที่ยืนนิ่งตัวสั่นไม่ต่างจากกวางติดกับดัก ถึงตาเจ้าแล้ว ชายหนุ่มพนักงานที่ถูกชายขอทานจ้องมอง เขาทรุดลงแทบจะทันที ใบหน้าซีดเผือดน้ำตาไหลอาบแก้ม ผม ผมไม่อยากตาย เสียงเขาสั่นเหมือนเด็กน้อยถูกบังคับให้สารภาพผิด ร่างกระดาษก้าวเข้ามาใกล้ แขนที่พันด้วยเศษกระดาษยื่นออกมาช้าๆ เสียงเสียดสีกับพื้นก้องสะท้อนจนทุกคนขนลุก งั้นก็พูด ความจริงของเจ้า ชายขอทานเอ่ยช้าๆ ดวงตาดำสนิทวาวโรจน์พนักงานคนนั้นสะอื้นก่อนตะโกนออกมาด้วยเสียงสั่นเครือ ผม ผมเป็นคนลบหลักฐานทั้งหมด เอกสารที่พวกเขาโกงผมเผามันทิ้งเอง ผมกลัวว่าจะถูกฆ่า ทันใดนั้นร่างกระดาษหยุดนิ่ง เสียงกระซิบเงียบลงราวกับฟังอยู่ แล้วเศษกระดาษบางส่วนก็ลอยขึ้น โอบรัดร่างชายหนุ่ม แต่แทนที่จะดึงเขาหายไป กลับค่อยๆยกเขาไว้กลางอากาศ รอดตัวสว่างวาบด้วยแสงสีขาวซีด ผู้รอดชีวิตคนอื่นๆมองภาพนั้นด้วยสายตาสั่นกลัว บางคนเริ่มเข้าใจว่าสารภาพคือหนทางเดียวที่จะไม่ถูกกลืน ชายขอทานหัวเราะในลำคอ เสียงต่ำๆก้องสะท้อนเหมือนมาจากหลายทิศทาง ดีมากอีกหนึ่งความจริงถูกเปิดเผย จากนั้นดวงตาของเขาค่อยๆหันไปที่ผู้รอดชีวิตที่เหลือ เพียงสามคนเท่านั้นที่ยังไม่ถูกตัดสิน ความเงียบกดดันปกคลุมห้อง ทุกลมหายใจดังชัดเจนจนเหมือนเสียงตะโกน ชายขอทานก้าวมาข้างหน้า เหลือเพียงไม่กี่คน และเมื่อความจริงสุดท้ายถูกเปิดเผย โชว์รูมนี้จะไม่เหลือสิ่งใดอีกต่อไป ทันใดนั้นไฟทุกดวงดับวูบ เสียงกระดาษนับพันแผ่นเริ่มหมุนวนเหมือนพายุ และเสียงกระซิบประโยคเดิมดังขึ้นพร้อมกันนับไม่ถ้วน สารภาพหรือหายไป คุณอยากให้ผมพาเรื่องต่อไปทางหักมุมใหญ่ ที่ผู้รอดสุดท้ายค้นพบว่าชายขอทานไม่ใช่คนแต่คือสิ่งที่พวกเขาสร้างขึ้นเองจากบาป หรือจะให้ไปทางโศกนาฏกรรมสยอง ที่ไม่มีใครรอดเลยแม้แต่คนเดียวครับ พายุเศษกระดาษหมุนวนทั่วโชว์รูม เสียงแหลมเสียดหูดังราวกับเสียงกรีดร้องนับร้อย ผู้รอดชีวิตสามคนที่เหลือพยายามกอดกันแน่น แต่แขนกระดาษค่อยๆเลื้อยเข้ามาใกล้พวกเขาทีละน้อย หนึ่งในนั้น หญิงสาวผมยาว ร้องไห้สะอึกสะอื้น เธอสั่นหัวแรงๆพลางตะโกน ไม่ ฉันไม่เกี่ยว ฉันเป็นแค่พนักงานธรรมดา ทันใดนั้นแขนกระดาษโอบรัดร่างเธอทันที เธอกรีดร้องจนเสียงขาดโห้ง ร่างถูกดึงหายวับเข้าไปในความมืด เหลือเพียงเสียงสะท้อนว่างเปล่าในโชว์รูม สองคนที่เหลือตัวสั่นจนแทบยืนไม่อยู่ ชายขอทานก้าวเข้ามาช้าๆ แววตาดำสนิทจับจ้องพวกเขา เหลืออีกเพียงสอง ใครจะพูดก่อน ชายวัยกลางคนในชุดพนักงานทรุดลง เขาร้องไห้โฮก่อนสารภาพเสียงดัง ฉันคือคนเสนอให้ซ่อนเงินทั้งหมด ฉันอยากรวยฉันอยากมีชีวิตสุขสบาย มันเป็นความผิดของฉัน ทั้งหมดนี้เริ่มจากฉัน ร่างกระดาษหยุดนิ่งทันที เสียงกระซิบเงียบลงเหมือนกำลังรับฟัง เศษกระดาษบางส่วนโอบรัดร่างชายคนนั้น แล้วยกเขาขึ้นกลางอากาศ แสงสีสว่างแผ่วๆปกคลุมร่างเขาไว้ ก่อนจะวางเขาลงช้าๆ เขารอด เหลือเพียงผู้หญิงวัยสาวคนสุดท้าย เธอหน้าซีดเผือดเหงื่อไหลทั่วร่าง สายตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวจนพูดไม่ออก ชายขอทานหันมามองตรงๆ รอยยิ้มค่อยๆปรากฏบนใบหน้าที่บิดเบี้ยว และเจ้าคือคนสุดท้าย เจ้าจะสารภาพหรือหายไปตลอดกาล หญิงสาวสั่นหัวน้ำตาไหลพราก ฉัน ฉันไม่มีอะไรจะสารภาพจริงๆ ทันใดนั้นพายุเศษกระดาษหมุนแรงขึ้น เสียงกระซิบดังประสานเป็นคำเดียว โกหก แขนกระดาษนับร้อยพุ่งเข้ามาพร้อมกัน โอบรัดร่างเธอจนขยับไม่ได้ เสียงกรีดร้องสุดท้ายของเธอดังก้อง ก่อนที่ร่างจะถูกดึงหายเข้าไปในโพรงมืดกลางร่างกระดาษ โชว์รูมกลับมาเงียบงันอีกครั้ง เหลือเพียงชายพนักงานที่สารภาพหมดทุกอย่าง เขานั่งทรุดตัวอยู่บนพื้นหอบหายใจแรงดวงตาเบิกโพลง ชายขอทานก้าวเข้ามาใกล้ สายตาดำสนิทจ้องตรงเข้าไปในวิญญาณของเขา ก่อนเอ่ยประโยคที่เย็นเยียบ เจ้ารอดแต่จะต้องแบกความจริงนี้ไปตลอดชีวิต แล้วร่างกระดาษก็สลายหายไป เศษกระดาษปลิวว่อนร่วงลงกับพื้นเหมือนขี้เถ้า ไฟในโชว์รูมกลับมาติดอีกครั้ง รถหรูยังอยู่เหมือนเดิม แต่บรรยากาศเต็มไปด้วยความเงียบงันเย็นเยือก ชายขอทานหันหลังเดินออกไป เสียงฝีเท้าเบาๆดังหายไปกับความมืดนอกโชว์รูม ทิ้งชายคนสุดท้ายให้นั่งนิ่ง และเสียงกระซิบสุดท้ายยังดังก้องอยู่ในหัวเขา ความจริงไม่เคยถูกซ่อนตลอดไป ชายพนักงานคนนั้นยังคงนั่งทรุดอยู่บนพื้น ดวงตาเบิกกว้างน้ำตาไหลไม่หยุด เสียงกระซิบที่ได้ยินเมื่อครู่ยังดังวงเวียนในหู ความจริงไม่เคยถูกซ่อนตลอดไป เขาพยายามยันตัวลุกขึ้น แต่ขากลับไร้เรี่ยวแรงร่างกายสั่นสะท้านเหมือนถูกดูดพลังไปหมด สายตากวาดไปรอบโชว์รูมที่บัดนี้ว่างเปล่า ไม่มีร่องรอยของผู้ที่หายไปเหลือเพียงเก้าอี้ล้มและรอยขีดข่วนบนพื้น ประตูหน้าค่อยๆเปิดออกเอง ลมเย็นพัดเข้ามาพร้อมกลิ่นฝุ่นเก่าและความว่างเปล่า ชายพนักงานกัดฟันแน่นพยายามเดินโซซัดโซเซออกไป เมื่อก้าวพ้นประตู เขาพบว่าข้างนอกเงียบงันราวกับโลกทั้งใบหยุดนิ่ง ถนนโล่งไร้ผู้คนไร้เสียงรถยนต์ มีเพียงความเงียบที่กดทับจนแทบหายใจไม่ออก เขารีบวิ่งไปยังสถานีตำรวจใกล้ที่สุด เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดน้ำเสียงเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง แต่เมื่อเจ้าหน้าที่ตามกลับไปที่โชว์รูม พวกเขากลับพบเพียงอาคารว่างเปล่าที่ถูกปิดตายมานานหลายปี คุณพูดอะไร โชว์รูมนี้ร้างมาเกินสิบปีแล้ว เสียงตำรวจเต็มไปด้วยความสงสัย ชายพนักงานตัวสั่น ดวงตาเบิกโพลงด้วยความตกตะลึง ไม่ไม่จริง ผมเพิ่งออกมาจากที่นั่นเมื่อกี้เอง ทุกอย่างยังอยู่ต่อหน้าผม แต่สิ่งเดียวที่เขามีในมือ คือเศษกระดาษขาดขาดเหี่ยวเก่าที่เปื้อนเลือดเล็กน้อย เจ้าหน้าที่หันมามองหน้ากันด้วยความเงียบงัน บางคนส่ายหัวบางคนกระซิบว่าชายคนนี้เสียสติ ชายพนักงานกรีดร้องสุดเสียง มันไม่ใช่ฝัน พวกเขาทุกคนพวกเขาหายไปจริงๆ ทันใดนั้นเองลมเย็นวูบหนึ่งพัดผ่าน เศษกระดาษในมือเขาลอยขึ้นหมุนวนในอากาศ ก่อนจะรวมตัวเป็นรูปเงาดำวูบเดียวแล้วหายไป ทุกคนชะงักนิ่ง ทิ้งชายพนักงานให้ทรุดตัวลงกับพื้นอีกครั้ง หัวใจเต้นแรงด้วยความจริงที่ไม่มีใครเชื่อ แต่ในส่วนลึกของเขา เสียงกระซิบยังดังชัดอยู่ในหัว เจ้าคือพยานเพียงคนเดียว และเจ้าจะไม่มีวันลืม อยากให้ผมทำต่อเป็นบทสรุปสุดท้ายที่เปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของชายขอทาน หรือให้เรื่องปลายเปิดปล่อยให้ความจริงยังเป็นปริศนาดีครับ คืนนั้นชายพนักงานไม่สามารถข่มตาหลับได้ ทุกครั้งที่หลับตาเขาจะเห็นเงาร่างกระดาษยืนอยู่ปลายเตียง พร้อมเสียงกระซิบแผ่วๆวนซ้ำไม่หยุด เจ้าจะไม่มีวันลืม เจ้าจะไม่มีวันนี้ หลายวันต่อมาเขาตัดสินใจหาความจริงด้วยตัวเอง เขาเริ่มตามสืบประวัติของโชว์รูมเก่าแห่งนั้น และสิ่งที่พบกลับทำให้เลือดในกายเย็นเยียบ สิบปีก่อนที่นั่นเคยเป็นโชว์รูมหรูจริง แต่เกิดคดีฉ้อโกงครั้งใหญ่ ผู้บริหารยักยอกเงินมหาศาลหลายชีวิตสูญสิ้นเพราะการหักหลัง คนงานบางส่วนหายตัวปริศนา และบริษัทก็ถูกปิดลงทันทีหลังเหตุการณ์ แต่ที่น่าขนลุกที่สุดคือ รายชื่อของผู้ที่หายไป กลับตรงกับใบหน้าของลูกค้าและพนักงานที่เขาเห็นในวันนั้นทุกคน เขาแทบหายใจไม่ออก มือสั่นจนเอกสารหล่นกระจายเต็มพื้น นี่มันหมายความว่าอย่างไง พวกเขาตายไปแล้วตั้งแต่สิบปีก่อน แล้วผมเจอใครกันแน่ ทันใดนั้นเองเสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นด้านหลัง ชายพนักงานหันขวับไปทันที และนั่นเองเขาเห็นชายขอทานคนนั้นยืนอยู่ในมุมมืด ชายขอทานค่อยๆยิ้ม สายตาดำสนิทจ้องลึกเข้ามาจนเขาขนลุกซู่ เจ้าคิดว่าเรื่องนี้จบแล้วหรือ เสียงหัวเราะต่ำๆดังก้อง ราวกับกำแพงรอบห้องสั่นสะเทือน และบนพื้นก็เริ่มมีเศษกระดาษเล็กๆโผล่ขึ้นมาอีกครั้ง ชายพนักงานทรุดตัวลงกับเก้าอี้ไม้เก่าในห้องเก็บเอกสาร เหงื่อเย็นไหลทั่วแผ่นหลัง เขาจ้องมองชายขอทานที่ยืนอยู่เงียบๆในมุมมืด ชายขอทานเอ่ยด้วยน้ำเสียงเรียบ ความจริงถูกซ่อนมาเนิ่นนาน แต่สุดท้ายมันก็ต้องถูกเปิดเผย ทันใดนั้นเศษกระดาษบนพื้นค่อยๆลอยขึ้น หมุนวนรอบตัวชายพนักงานอย่างเชื่องช้า แต่ครั้งนี้ไม่มีเสียงกรีดร้องไม่มีความเจ็บปวด มีเพียงความสงบที่น่าประหลาด ชายขอทานก้าวเข้ามาใกล้ สายตาดำสนิทจับจ้องแน่วแน่ ก่อนจะเอื้อมมือเหี่ยวย่นแตะไหล่เขาเบาๆ เจ้าถูกเรียก ให้เป็นคนเล่าความจริงแทนพวกเรา แล้วร่างชายขอทานก็ค่อยๆเลือนหายไป เศษกระดาษที่ลอยวนตกลงสู่พื้นกลายเป็นเพียงเศษขาดขาดไร้ค่า เหลือเพียงความเงียบงันและชายพนักงานที่นั่งนิ่ง ในมือของเขาปรากฏสมุดเก่าเล่มหนึ่ง ข้างในบันทึกเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นเมื่อสิบปีก่อน เขาหลับตาลงสูดลมหายใจลึก รู้แล้วว่านี่คือภาระและหน้าที่ที่เขาไม่อาจปฏิเสธ คืนวันนั้นเขาเริ่มต้นเขียน บันทึกเรื่องราวทั้งหมดด้วยมือที่สั่นเทา เพื่อให้โลกได้รู้ว่าความจริงไม่เคยตายไปกับกาลเวลา และในความมืดเงียบสงัด เสียงกระซิบสุดท้ายยังคงดังแผ่วเบา ตราบใดที่ความจริงถูกเล่า เราจะไม่หายไปอีกแล้ว เรื่องราวจบลงด้วยแสงสลัวและบรรยากาศอันเย็นเยือกที่ยังคงอยู่